ทางด้านของนายอำเภอศรีราชาได้นำทีมร่วมกิจกรรมจิตอาสาปลูกต้นไม้พื้นที่เขาน้ำซับเป็นปีที่ 2 ครับ ก็เพื่อฟื้นฟูพื้นที่สีเขียวและสร้างสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน ที่พื้นที่เขาน้ำซับตำบลทุ่งสุขลาอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชาจัดกิจกรรมจิตอาสาปลูกต้นไม้พื้นที่เขาน้ำซับต่อเนื่องแล้วนะครับเป็นปีที่ 2 เพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติฟื้นฟูพื้นที่สีเขียวและส่งเสริมจิตสำนึกด้านสิ่งแวดล้อมในทุกภาคส่วน โดยมีนายวีกิจมานะโรจน์กิจนายอำเภอศรีราชาเป็นประธานในพิธีเปิดและมีหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนประชาชนในพื้นที่รวมทั้งนิสิตนักศึกษามาร่วมในกิจกรรมครั้งนี้กว่า 400 คน รวมแรงร่วมใจกันครับปลูกต้นไม้กว่า 400 ต้นซึ่งก็มีทั้งต้นพยอมต้นทองอุไรเพื่อฟื้นฟูสภาพแวดล้อมของพื้นที่เขาน้ำซับให้กลับมาเป็นพื้นที่ป่าที่สมบูรณ์อีกครั้ง กิจกรรมครั้งนี้เป็นความร่วมมือกันของอำเภอศรีราชาที่ร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตศรีราชาและทุกภาคส่วนครับในการเป็นต้นแบบด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและสร้างความร่วมมืออย่างเข้มแข็งเพื่อสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน